สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้มานำเหรียญใบโพธิ์หลวงพ่อพัฒน์นะครับ มาแบ่งกันชมเลยนะครับผม ดูครับ รุ่นนี้ก็สร้างน้อยนะสร้างน้อยนะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับ มาดูข้างในกันเนาะ ดูเนื้อกันว่าผมได้เนื้ออะไร นี่เป็นไงครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าลายธงชาตินะครับผมลงยาจีวรครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ดูครับ เหรียญจริงนี่สวยนะครับผม ข้างบนนี้ตอกเป็นอายุนะครับเก้าสิบเก้าปี รวยทรัพย์แสนล้านนะครับผมเหรียญใบโพธิ์สวยๆนะครับ ด้านหลังเป็นยันแปดทิศนะครับผม ยันหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับต้นตำรับยันแปดทิศ ต่อโค้ดตรงนี้แล้วก็ต่อ เลขหนึ่งสี่นะครับผมต่อโค้ดหนึ่งสี่นะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเหรียญนึง เหรียญนี้ผมได้มาก็หลายเหรียญอยู่นะ นี่ครับทุกคน เป็นไงครับ เหรียญใบโพธิ์ครับไทเทเนียมครับผม ลงยาหน้ากากทองทิพย์นะครับ สวยๆนะครับผมรุ่นใหม่ครับผม ไทเทครับ ไดไทเทครับผม เป็นไงครับนี่ หมายเลขหนึ่งหกนะครับสวยๆนะครับผม เหรียญนี้น่าเก็บ อีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมได้หลวงพ่อพัฒน์รุ่นไหนมาอีกผมจะมา แบ่งทุกท่านชมกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ